ผู้เจริญมรณสติไม่กลัวตาย สมัยหนึ่ง พระศาสดาได้เสด็จถึงเมืองอาฬวีแล้ว ชาวเมืองอาฬวีได้ทูลนิมนต์ถวายทานในเวลาเสด็จภัตกิจ พระศาสดาทรงอนุโมทนาตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ความตายของเราแน่นอน เราพึงตายแน่แท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของเราไม่เที่ยง ความตายเที่ยง ก็มรณะอันชนทั้งหลายใดไม่เจริญแล้ว ในกาลที่สุดชนทั้งหลายนั้นย่อมถึงความสะดุ้ง ร้องอย่างหวาดกลัว แล้วเสียชีวิต เหมือนบุรุษเห็นอสรพิษแล้วกลัวฉะนั้น ส่วนมรณะอันชนทั้งหลายใดเจริญแล้ว ชนทั้งหลายนั้นย่อมไม่สะดุ้งในกาลที่สุด ดุจบุรุษเห็นอสรพิษแต่ไกลเที่ยว แล้วเอาท่อนไม้เขี่ยทิ้งไป ยืนอยู่ฉะนั้น เพราะฉะนั้นมรณสติอันท่านทั้งหลายพึงเจริญ พวกชนฟังธรรมเทศนานั้นแล้ว ได้เป็นผู้ขวนขวายในกิจของตนอย่างเดียว ส่วนธิดาของนายช่างหูกอายุสิบหกปีคนหนึ่ง คิดว่า โอ ธรรมดาถ้อยคำของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อัศจรรย์ เราจึงควรเจริญมรณสติ แล้วก็เจริญมรณสติอย่างเดียว ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน นางกุมาริกานั้นเจริญมรณสติสิ้นสามปีทีเดียว ฝ่ายพระศาสดาเสด็จออกจากเมืองอาฬวีแล้วก็เสด็จไปพระเชตวัน ต่อมาวันหนึ่ง พระศาสดาทรงตรวจดูโลกในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นนางกุมาริกานั้น เข้าไปภายในข่ายคือพระญาณของพระองค์ทรงใคร่ครวญว่า เหตุอะไรหนอจักมี นางกุมาริกานี้เจริญมรณสติสิ้นสามปี ตั้งแต่วันที่ฟังธรรมเทศนาของเรา บัดนี้ เราไปในที่นั่นแล้วถามปัญหาสี่ข้อ กับนางกุมาริกานี้ เมื่อนางแก้ปัญหาอยู่ จักให้สาธุการในฐานะสี่แล้วภาสิทธิคาถาในเวลาจบคาถา นางกุมาริกานั้นจักตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลเพราะอาศัยนางกุมาริกานั้นเทศนาจักมีประโยชน์แม้แก่มหาชน ดังนี้แล้วพระองค์พร้อมด้วย ภิกษุประมาณห้าร้อยรูปเป็นบริวารเสด็จออกจากพระเชตวัน ไปสู่อัคคารวะวิหารโดยลำดับ ชาวบ้านอารวีทราบว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้ว จึงไปวิหาร แล้วทูลนิมนต์ นางกุมาริกา ทราบการเสด็จมาของพระศาสดา มีใจยินดีว่า พระมหาโคดมพุทธเจ้า ผู้พระบิดาผู้เป็นใหญ่เป็นพระอาจารย์ผู้มีพระพักตร์ดังดวงจันทร์เพ็ญของเราเสด็จมาแล้ว พระศาสดาผู้มีวรรณะดังทองคำที่เราเคยเห็นเมื่อสามปีก่อนบัดนี้เราจักได้เห็นพระสรีระซึ่งมีวรรณะดังทองคำแล้วจักได้ฟังธรรมอันเป็นโอวาทซึ่งไพเราะจับใจของพระศาสดา ฝ่ายบิดาของนางก่อนจะไปสู่ โรงหุง ได้สั่งไว้ว่า ผ้าสาดกที่พ่อกำลังทอ ยังเหลืออีกคืบหนึ่งจึงจะเสร็จพ่อจะทำให้เสร็จในวันนี้เจ้าจงกรอด้วยด้าย แล้วนำมาให้แก่พ่อโดยเร็ว นางกุมาริกานั้นคิดว่า เราใคร่จะฟังธรรมของพระศาสดา แต่บิดาสั่งเราให้กอด้วยด้ายหลอด เราจะฟังธรรมของพระศาสดาหรือจะกรอด้ายหลอดแล้วนำไปให้แก่บิดา นางกุมาริกาได้มีความปริวิตกว่าหากเราไม่นำด้ายหลอดไปให้บิดา จักโบยเรา จักตีเรา ถ้าเช่นนั้น เรากอยด้ายหลอดให้บิดาแล้ว จักไปฟังธรรม แล้วจึงนั่งกอด้ายอยู่บนโต๊ะ พวกชาวเมืองอารวี ถวายภัตตาหารแด่พระศาสดาแล้ว ได้รับบาตรยืนอยู่เพื่อต้องการอนุโมทนา พระศาสดาประทับนั่งทรงดำริว่า เราอาศัยกุลธิดาเดินทางมาแล้วสามสิบโยชน์ กุลธิดานั้นยังไม่มา เมื่อกุลธิดานั้นมาแล้ว เราจักทำอนุโมทนา ก็ใครๆในโลก พร้อมทั้งเทวโลก ย่อมไม่สามารถจะทูลอะไรอะไร กับพระศาสดาผู้ทรงนิ่งอย่างนั้นได้ ฝ่ายนางกุมาริกา นั้นเมื่อก่อได้แล้ว ใส่ในกระเช้าเดินไปสู่โรงหูก แล้วได้เดินผ่านท้ายบริษัทที่กำลังเฝ้าพระศาสดา นางได้เหลือบไปดูพระศาสดา แม้พระศาสดาก็ทรงชะเง้อทอดพระเนตรนางกุมาริกานั้น นางกุมาริกา ได้เห็นพระศาสดาทรงทอดพระเนตรตนคิดว่าพระศาสดาประทับนั่งอยู่ท่ามกลางบริษัท เห็นปานนั้นทอดพระเนตรเราอยู่ ย่อมทรงหวังการมาของเราสู่สำนักของพระองค์ทีเดียว นางวางกระเช้าด้วยด้าย แล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคม แล้วได้ยืนณที่ควรข้างหนึ่ง พระศาสดาตรัสกับนางว่า กุมาริกา เธอมาจากไหน นางกราบทูลว่า ไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ เธอจักไปที่ไหน ไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ เธอไม่ทราบหรือ ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ เธอทราบหรือ ไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสถามปัญหาสี่ข้อกับนางกุมาริกานั้น ด้วยประการฉะนี้ มหาชน โพลธนาวา ว่าผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงดูธิดาของช่างหูกนี้ พูดคำอันตนปรารถนาแล้ว กลับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เธอมาจากไหน ธิดาของช่างหูกนี้ ควรพูดว่าจากเรือนของช่างหูก เมื่อตรัสว่าเธอจะไปไหน ก็ควรกล่าวว่าไปโรงของช่างหูกมิใช่หรือ พระศาสดาทรงกระทำมหาชนให้เงียบเสียงแล้ว ตรัสถามว่ากุมาริกา เมื่อเรากล่าวว่ามาจากไหน เพราะเหตุไร เธอจึงตอบว่าไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ย่อมทรงทราบความที่หม่อมฉันมาจากเรือนช่างหูก แต่เมื่อพระองค์ตรัสถามว่าเธอมาจากไหน ย่อมตรัสถามว่าเธอมาจากไหน จึงเกิดแล้วในที่นี้ แต่หม่อมฉันไม่ทราบว่าเรามาแล้วจากไหน จึงเกิดในที่นี้ ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการเป็นครั้งแรกแก่นางกุมาริกานั้น ดีละ ดีละ กุมาริกา ปัญหาอันเราถามแล้ว เธอแก้ได้แล้ว เธออันเราถามแล้วว่า เธอจะไปไหน ณ ที่ไหน เพราะเหตุไร เธอจึงว่าไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ทรงทราบหม่อมฉัน ผู้ถือกระเช้าด้ายหลอด เดินไปยังโรงของช่างหูก พระองค์ย่อมตรัสว่า ก็เธอไปจากโลกนี้แล้ว จะเกิดที่ไหนได้ ก็หม่อมฉันตายจากโลกนี้แล้ว ย่อมไม่ทราบว่าจะไปเกิดในที่ใด ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการแก่นางเป็นครั้งที่สองว่า ดีละ ดีละ กุมาริกา ปัญหาอันเราถาม เธอแก้ได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น เราถามเธอว่าไม่ทราบหรือ เพราะเหตุไร จึงกล่าวว่าทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ หม่อมฉันย่อมทราบภาวะคือ ความตายของหม่อมฉันเท่านั้น เหตุนั้นจึงกราบทูลอย่างนั้น ลำดับนั้น พระศาสดาประทานสาธุการแก่นางเป็นครั้งที่สามว่า ดีละ ดีละ กุมาริกา ปัญหาอันเราถาม เธอแก้ได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น เราถามเธอว่า เธอย่อมทราบหรือ เพราะเหตุไร เธอจึงกล่าวว่าไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ หม่อมฉันย่อมทราบแต่ภาวะคือความตายของหม่อมฉันเท่านั้น แต่ย่อมไม่ทราบว่าจักตายในเวลากลางคืน กลางวัน หรือเวลาเช้าเป็นต้น เพราะเหตุนั้นจึงพูดอย่างนั้น ลำดับนั้นพระศาสดาประทานสาธุการครั้งที่สี่แก่นางว่า ดีละ ดีละ กุมาริกา ปัญหาของเราถามแล้ว เธอแก้ได้แล้ว แล้วตรัสเตือนบริษัทว่า พวกท่านย่อมไม่ทราบถ้อยคำชื่อประมาณเท่านี้ ที่นางกุมาริกานี้กล่าวแล้ว ย่อมโพธนาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะจักษุคือปัญญาของชนเหล่าใดไม่มี ชนเหล่านั้นเป็นดุจคนบอดทีเดียว จักษุคือปัญญาของชนเหล่าใดมีอยู่ ชนเหล่านั้นนั้นแล เป็นผู้มีจักษุ ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า สัตว์โลกนี้เป็นเหมือนคนตาบอด ในโลกนี้น้อยคนนักจะเห็นแจ้ง น้อยคนนักจะได้ไปสวรรค์ เหมือนนกหลุดแล้วจากข่าย มีน้อยฉะนั้น บรรดาฝูงนกกระจาบที่นายพรานนกผู้ฉลาด ตลบด้วยข่าย จับเอาอยู่ นกกระจาบบางตัวเท่านั้น ย่อมหลุดจากข่ายได้ ที่เหลือย่อมเข้าไปสู่ภายในข่ายทั้งนั้นฉันใด บรรดาสัตว์ที่ข่ายคือ มารรวบไว้แล้ว สัตว์เป็นอันมาก ย่อมไปสู่อบายน้อยคนคือ บางคนเท่านั้นไปในสวรรค์คือ ย่อมถึงสุคติหรือนิพพานฉันนั้น ในเวลาจบเทศนา นางกุมาริกาดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่มหาชน นางกุมาริกานั้นได้ถือกระเช้าด้ายหลอดไปสู่โรงของช่างหูก บิดาเห็นนางแล้วโกรธนางที่นางมาช้า เขาได้ขว้างกระสวยอย่างแรง กระสวยพุ่งไปทิ่มท้องของนาง นางได้สิ้นชีวิต ณที่นั่นเอง ได้บังเกิดในดุสิตภพ บิดาของนางเมื่อแลดูนาง ได้เห็นนางมีสรีระทั้งสิ้น เปื้อนด้วยโลหิต ล้มลงตาย ความโศกใหญ่บังเกิดขึ้น แก่บิดานั้น เขาร้องไห้ ด้วยความคิดว่า ผู้อื่นจักไม่สามารถทำให้ความโศกของเราดับได้ เขาจึงไปสู่สำนักของพระศาสดา กราบทูลเนื้อความนั้น แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระองค์จงทำความโศกของข้าพระองค์ให้ดับเถิด พระศาสดาทรงปลอบเขาแล้วตรัสว่า ท่านอย่าโศกเลย เพราะว่าน้ำตาของท่านอันไหลออกแล้ว ในการที่ธิดาของท่านตาย ด้วยอาการอย่างนั้น ในสงสารมีที่สุดที่ใครๆไม่รู้แล้ว เป็นยิ่งกว่าน้ำแห่งมหาสมุทรทั้งสี่ ดังนี้แล้ว จึงตรัส อัสสุสูตร อัสสุสูตรว่าด้วยน้ำตา ดูก่อนช่างหูก สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน น้ำตาที่หลั่งไหลของเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลาดจากสิ่งที่พอใจ ในกาลนานนี้กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมทราบธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า น้ำตาที่หลั่งไหล ออกจากดวงตาของข้าพระองค์ ผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะการประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นี่แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ถูกแล้ว เธอทราบธรรมที่เราแสดงแล้ว อย่างนี้ถูกแล้ว เธอได้ประสบมรณกรรมของมารดาบิดา ตลอดกาลนั้น น้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอ เธอประสบมรณกรรมของมารดาบิดา คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นั่นแหละ มากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย เธอได้ประสบมรณกรรมของพี่ชาย น้องชาย พี่สาว น้องสาว บุตร ธิดา ตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอ ผู้ประสบมรณกรรมของพี่ชาย น้องชาย พี่สาว น้องสาว บุตร ธิดา คร่ำครวญร้องไห้อยู่ ประสบสิ่งที่ไม่พอใจ พอพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย เธอได้ประสบความเสื่อมแห่งญาติ ความเสื่อมแห่งโภคะ ความเสื่อมเพราะโรคตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอ ผู้ประสบความเสื่อมแห่งญาติ ความเสื่อมแห่งโภคะ ความเสื่อมเพราะโรค คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุด เบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุด เบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ ก็เพราะเพียงเท่านี้ พอที่เดียว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น เมื่อจบพระธรรมเทศนา เขามีความโศกเบาบาง ทูลขอบรรพชากับพระศาสดา เมื่ออุปสมบทแล้ว ต่อการไม่นาน ก็บรรลุอรหัตผล